สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุน้ำนะคะ ในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย เราจบกันแล้วใช่ไหมนะคะธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราวันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว พลังงานนี้นะคะ มันเป็นพลังงานโดยรวม อาจจะไม่ตรงกับท่านใดก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไปเนี่ย ไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะ ไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันนะคะ เออนะคะ หมออยากจะบอกอย่างนี้ดีกว่าว่า ไม่ใช่แต่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปนะ <laughs> ธาตุน้ำก็อาจจะอยากเงียบเหมือนกัน อยากนิ่งละ อยากพอแล้วเหมือนกัน ถูกไหมคะ อ่ะหกถ้วยใบแรกเลย หกถ้วยนะคะ ใบแรกเนี้ย มันเหมือนคุณนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆก็ได้ หรือถ้าคุณไม่ได้นึกถึงแปลว่าไพ่อ่านสลับกันแปลว่าเขานึกถึงเรานะคะ เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆก็ได้นะคะ แต่ทีนี้มาดูนะคะ แต่ตัวเรานะคะ อาจจะนิ่งแล้วเห็นไหมคะ นิ่งแล้วพอแล้วที่ผ่านมา คุณน่าจะวนเวียนกับคนคนนี้มาเยอะแล้ว หรือพยายามที่จะ balance แล้ว พยายามที่จะทุ่มเทแล้วนะคะ ตรงนี้ Judgment คุณอยากจะหลุดจากตรงนี้เนาะ ที่ผ่านมามันเป็นความรักที่ อ่า The Lover นะคะ เป็นความรักที่มีใครมาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง แต่หมอว่าเขาอยากจะ take action คุณนะ ตกตำแหน่งความคิด แต่เขาคิดว่าคุณนิ่งไปเงียบไปช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ ธาตุน้ำช่วงนี้อาจจะอยู่ในหมวดในโซนที่ชอบไหว้พระชอบสวดมนต์นะคะ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ไปทำบุญด้วยช่วงนี้ และคุณก็เริ่มคิดได้ เริ่มทบทวนในความสัมพันธ์นะคะ ว่าที่ผ่านมานะคะ มันเหนื่อยแค่ไหน เรามีความอดทนนะคะ ในสภาวะนี้ที่เขา เขาเอาแน่เอานอนไม่ได้อะนะหายไปแล้วก็กลับมา แล้วเขาต้องการอะไร คุณอาจจะอยากรู้อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วเขากลับมามันก็ไม่ได้มีอะไรที่ เอ่อ เขาเรียกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ตอบสนองเรามากขึ้น มันไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้ มันก็เหมือนเดิม คุณอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ Temperance อยากได้อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ คุณเริ่มเคลียร์ความรู้สึกตัวเองแล้วว่า เอ๊ะ เราต้องการอะไรนะคะ ตรงนี้มันรู้สึกเบื่อเนาะ รู้สึกเซ็งที่ผ่านมานะคะ หมอว่าเขาคิดถึงคุณก็นึกถึงคุณอยู่นะคะ ตรงนี้นะ แต่ตัวเรามากกว่าที่เริ่มไม่ใช่เขาแล้วนะนิ่ง เราเริ่มรู้สึกเรานิ่งละ เราเริ่มเงียบไป เราเริ่มพอละกับความสัมพันธ์ อยากจะอยู่นิ่งๆมากกว่านะคะ เพราะว่าเราทำมาเยอะแล้ว อ่ะ ธาตุน้ำนะคะ มาดูกันบ้างที่ผ่านมา ธาตุน้ำอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนู ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พฤษภลัคนาพฤษภนะ กรกฎลัคนากรกฎ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย แล้วก็เมถุนเนาะ อ่ะ สิบไม้เท้านะคะ ใบแรกเลย The Empress The Wheel of Fortune นะคะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ หกดาบ สามเหรียญ หกถ้วย แปดไม้เท้า Star กุมลัคนากุมนะคะ สิบถ้วย อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีสองถ้วยแล้วก็มีไพ่เพจนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วย ความสัมความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ธาตุน้ำอาจจะเจอความรักที่แตกต่างกันก็ได้ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือคนที่แตกต่างกันไม่ว่าจะอายุก็ได้นะคะ ทำพลนเนาะ หน้าตาทางสังคมต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่ห่างไกล หรืออยู่ใกล้มันก็รู้สึกมันมันไม่แน่นอนอ่ะ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้กับคนคนนี้ หมอก็รู้สึกว่าคุณอาจจะคิด เอ๊ะ เขาก็เหมือนรู้สึกดีกับเราเนาะ เหมือนเราก็รู้สึกใจตรงกันอ่ะ รู้สึกดีชอบ แต่สองถ้วยเนี่ย มันเป็นความรู้สึกขั้นต้นนะคะ ตรงนี้มันต้องมีใบอื่นว่ารักสมมุติชอบนะคะ รู้สึกดีเราก็ต้องคบไปสักพักก็ต้องชอบ พอชอบนะคะ สักพักมันก็ต้องรัก พอรักเราก็ต้องพัฒนา ถูกไหมคะ มันเป็นสเต็ปของความรัก แต่นี่รู้สึกดีก็ได้ แต่รู้สึกดีเขาไม่เห็นพัฒนาเลย คุณอาจจะคิดอย่างนั้นแล้วเปลี่ยนไป ไปไปกับกับวนเวียนอยู่แบบเนี้ยนะคะ บางคนก็คิดถึงความแตกต่างนะคะ ตรงนี้คุณถูกเทหรือเปล่า หรือเทบางอย่างทิ้งไป หมอว่ามีคนที่กลับมาทักกลับมาทายคุณแล้วนะ เป็นคนเก่าๆเดิมๆนี่แหละ เดี๋ยวหายไป เดี๋ยวมูฟกลับมา เดี๋ยววนลูปเดิมนะคะ ตรงนี้ แต่สิ่งที่คุณอยากได้คือคุณอยากได้ความเปลี่ยนแปลง อยากได้การเริ่มต้นใหม่ที่ใช่และชัดเจน ไม่ใช่วนเวียนอย่างนี้แล้วไม่ชัดเจนนะคะ บางครั้งก็เหมือนเขาต้องการเรา แต่พอคบมันก็มันมันไม่ได้พัฒนานะคะ เอาง่ายๆแบบนี้นะคะ ที่หมอเห็นมันก็วนลูปสถานะเดิม แต่บางท่านอยู่กันเป็นแฟนแล้วนะคะ เป็นสถานะครอบครัวแล้วนะคะ แต่ไพ่ตรงนี้มันเหมือนคุณหนักอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว เขาอาจไปแอบไปคบกับคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในที่ทำงาน ทำให้ความสัมพันธ์คุณรู้สึกถูกเทนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ เขาอาจจะไปคบคนที่อายุแตกต่างกับเขาอายุน้อยมากๆนะคะ ตรงนี้บางท่านถูกบล็อกนะคะ เนี่ย บางคนจบอะไรกระทันหันโดยที่เรางงๆสงสัยจบกันแล้วหรอนะคะ หรือเขาเปลี่ยนแปลงไป บางคนถูกปิดกั้นมีกำแพงนะคะ ไม่ค่อยคุยกับคุณหรือถูกบล็อกก็ได้นะคะ ตรงนี้อะหมอมินมาดูนิดนึงนะคะ ว่าส่องกัน ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เงียบนิ่งไปเนี่ย คุณคิดว่าจบแล้วหรือเปล่า มาส่องดูกันว่าเขาเป็นยังไง ถ้าเขาไปได้ไปมีคนใหม่เขาไปได้ดี มีสุขไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือไปเป็นแบบไหน หรือถ้าเขาเงียบปันไปเนี่ย กับคุณเนี่ยเขาไปทำอะไรก็ได้นะคะอ่ะใบแรกเลย Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่เวรกรรม ขอขยายนะคะ ไพ่เวรกรรมคือไพ่ผลการกระทำเราทุกคนนี่แหละ เพราะว่ากรรมนี่คือคำกลาง กรรมคือทำดีหรือไม่ดีมันก็จะย้อนสอนหาเราทุกคน แต่หมอเชื่อว่าไพ่ Judgment น่ะนะคะ หมอเชื่อว่าคุณทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาอาจจะไปเจอใครที่ไม่ค่อยโอเคก็ได้ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดดาบเนาะอ่าเก้าไม้เท้านะคะ ไนท์ถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า แฮงแมน เจ็ดไม้เท้า หกเหรียญ หนึ่งดาบ ห้าไม้เท้า อ้าวนะคะ ไพ่สองเหรียญ อึ๊บ หนึ่งถ้วย คิงถือดาบ อันนี้ธาตุลมเนาะ ตุลกุมเมถุน นอกนั้นนะคะ หมอมินอ่านธาตุให้หมดแล้ว มาดูกันนะคะ หมอว่าเขาไปเจอใครที่อาจจะเป็นคนอายุน้อยนะคะ ไพ่เพจนี่คืออายุ น้อย น้อยมากๆเลย หมอว่า มันเป็นเรื่องทัศนคตินะคะ ไปสมมุติว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ สมมุติที่ตามไพ่หมอที่เป็น เป็นจริงนะ ที่เขาไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น เป็นคนที่อายุแตกต่างกับเขามากๆ หมอว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ อะไรที่มันแตกต่างกันเกินไป มันจะเป็นปัญหาเรื่องความไม่ balance เช่น คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ คุยกันไม่ค่อยเข้าใจก็ได้ หรือเขามีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ การเงินการทองที่ไม่ค่อย คือมันไม่ ไม่ค่อยพอใช้นะคะ มันหมุนเงินติ้วๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหมอคิดว่าน่าจะไม่ค่อยโอเค นะคะ เนี่ยเหมือนเขาได้ไปรับเวรกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือกรณีบางท่านนะคะ เขาอาจจะไม่ได้ไปเจอคนใหม่นะคะ อันนี้นะหมอจะอ่านตามไพ่เลย เขายังติดแงกอยู่กับคุณ แต่ความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปเพราะอะไรนะ มีปัญหากัน อันนี้เขาเศร้าจัง <laughs> เขามีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ สองเหรียญห้าไม้เท้า นะคะ ไพ่นี้เขาเรียกว่า เห็นไหมคะ พูดตรงเกินไป พูดแรงเกินไป นะคะ อึดอัดนะ ตัดกันไปด้วยอารมณ์ หรือทัศนคติไม่เคยตรงกันเลยนะคะ ชอบเอาชนะพูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่ค่อยเข้าใจนะคะ คนที่เงียบนิ่งไปเนี่ย อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นคุณก็ได้เห็นไหมคะ เนี่ย ตกตำแหน่งความคิดของเขา เขาบอกคุณนิ่งไปอะนะ เห็นไหมนะ ท่านั่งสมาธินี่คือความนิ่ง ความเงียบ สยบความเคลื่อนไหวทุกอย่าง เหมือนคุณพอแล้วมันวุ่นวายก็ได้ หมอเห็นเขาส่องคุณอยู่ เขารู้สึกเสียดายคุณด้วยนะเนี่ย เสียดาย เหมือนนั่งหน้าเศร้านะคะ เห็นไหมเนี่ยนะคะ ห้าถ้วยนะคะ ร้องไห้คิดถึงเรา หรือเสียใจในสิ่งที่ทำ ใจลึกๆก็นึกถึงคุณยังเสียดายอยู่ มี มีความรู้สึกผิดในบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเสียคุณไป หรือที่เป็น มันเป็นปัญหานี่แหละค่ะ หมอว่าบางคนไปเริ่มต้นใหม่คนอื่น บางคนยังไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ ห่างกันไปแล้วก็นึกถึงคุณ แต่ บางคนไปเริ่มต้นใหม่คนอื่นแล้วหมอว่าน่าจะไปกันไม่รอดนะคะ มันติดแงก มันมีปัญหาหลายหลายเรื่อง วันนั้นล่ะค่ะ เขาจะมาส่องคุณ เขาจะเริ่มรู้สึกอยากรื้อฟื้นเรื่องราวบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ นึกถึงสิ่งที่คุณทุ่มเทให้ไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์อะไรบางอย่าง นะคะ แต่ถ้าเขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะ เขามีเสน่ห์หมอว่าปล่อยเขาไปเถอะค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกพันกับใคร ยังไม่ได้พร้อมที่จะ commitment เป็น step ของความรัก หนึ่ง สอง สาม นะถูกไหมคะขั้น หนึ่ง สอง สาม คนเราชอบกันมันต้องพัฒนาได้ ตอนนี้มันมันหมายถึงเขามีตัวเลือกทางเลือกอื่นๆ เขาไม่ได้จริงใจกับเรา คุยไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ เฉยๆ นะคะ เผลอๆคบเราเพราะว่าการเงินการทองที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลก็ได้ อันนี้หมอว่าคุณปล่อยเขาไปเถอะค่ะ คุณอาจจะเป็นไพ่ judgment ตรงนี้ก็ได้ที่หมดแล้ววิบากกรรมกับเขาอย่างนั้นนะคะ อ่ะ มาดูกันเขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุน้ำบ้าง ตกตำแหน่งความคิดของเขานะคะ เป็นคิงถือไม้เท้านะ หมอว่าเขาอยาก take action นะคุณ และเผลอๆเขาเขา take action คุณแล้วด้วยสำหรับบางท่านแต่เห็นคุณเขาบอกคุณนิ่งมากเลย คุณเงียบมากเลยนะคะ อ่า Wheel of Fortune นะคะ ใบแรกเลยเขาคิดยังไงคุณ คิงถือดาบนะคะ ที่เขาเหมือนโชคชะตาเขาคิดว่าถ้าโชคชะตานำพา ถ้าเป็นใช่ ถ้าเป็นคู่กันแล้ว หรือใช่สำหรับกันและกันก็อยากวนกลับมาอีก แต่คิงถือดาบเขากลัวคุณไม่รับ กลัวคุณไม่เอาหรือเปล่า หรือที่ผ่านมามันมีคำพูดคำจาที่ตรงเกินไป แรงเกินไป ถ้าคุณไม่พูดแปลว่าเขาพูดนะคะ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วนะหมอว่านะคะ ตรงเกินไป แรงเกินไป กดดันกันด้วยอารมณ์คำพูดที่หรือพูดคุยกัน พูดคุยกันไม่ค่อยโอเคนะคะ อย่างนี้ดีกว่า สำหรับบางท่าน เด็กถือทุกอ่าไม้เท้านะคะ บางคนความรักแตกต่างกัน เนี่ยหมอว่าเขาเสียดายคุณนะขึ้นมาหลายรอบแล้วยังคิดถึงนะคะ บางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่คุณก็มีกำแพงเหลือเกิน หรือถูกบล็อกไปหรือเปล่า หรือมีสิ่งที่กดดันกันหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ด้วยนะ ห้าไม้เท้านะคะ เป็น เป็นสภาวะที่วุ่นวาย บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราที่วุ่นวายกัน อาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เช่นคุณพ่อ คุณพี่ คุณเพื่อน คุณน้อง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมัววุ่นวายเรื่องของเรา หรือพวกเรานี่แหละค่ะ ไม่ค่อยเข้าใจขัดแย้งกัน พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องที่ผ่านมาหรือเปล่า เก้าถ้วยนะคะ เขาเครียดนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้หมออ่านตามไพ่นะ เขาเครียด เขานึกถึงเรื่องราวเดิมๆของคุณ กลัวคุณไม่รับ กลัวคุณไม่เอา นะคะ เขายังมองว่าคุณเป็นเดอะซันของเขาอยู่เลยนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้ เขาอยากจะ take action นะคะ เขาบอกคุณเป็น Empress ของเขานะคะสองไม้เท้านะคะ รอวันเคลียร์ใจ รอวันกลับ รอวันคุย รอดูสถานการณ์นะคะ ตรงนี้นะที่หมอเห็น อืม นะคะ แต่ถ้าเขาไปคบ ไปคุยกับคนอื่นแล้ว หรือไปอยู่กับคนอื่น หมอแนะนำว่าเราต้อง move on แล้วนะคะ แต่หมอว่าถ้าไพ่ตรงนี้มันขึ้นมาว่า เขาน่าจะไม่ค่อยโอเคนะคะ หมอเห็นเรื่องสภาวะการเงินที่เคร่งเครียดนะคะ เรื่องความแตกต่างกันที่ทัศนคติหรืออายุหรือความ ความที่เขานะคะ เป็น เป็นปัญหากันที่คุยกันหรือคบกันแล้วไม่ ไม่ค่อยโอเค มันน่าจะไปต่อกันลำบากนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ ทีนี้หมอขอดูนิดนึงนะคะว่า เขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างธาตุน้ำนะคะ สเตนนะคะนี่สิงห์ลัคนาสิงห์เขาบอกว่าคุณดูนะคะ เขาหาคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจ เป็นมิตรกับเขาไม่ได้เท่าคุณอีกแล้วคุณคือความรักความซื่อสัตย์และจริงใจกับเขานะคะทนเขาได้นะคะหมอไม่ได้บอกว่าการความรักไม่ใช่การทนอยู่หรืออยู่ทนนะแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณนะดีกับเขาเขารู้นะคะเป็นมิตรกับเขามากเลย จัสติกนะคะชาวตุลลัคนาตุลบางครั้งคนเราเมื่อไม่มีกันและกันจะได้เกิดการเปรียบเทียบและชั่งใจบางสิ่งบางอย่างนะคะขึ้นมาด้วย หรือบางคนมีข้อตกลงอะไรบางอย่างไฮลอแฟนพฤษภลัคนาพฤษภเขาบอกคุณเป็นพ่อพระแม่พระของเขาบางคนไปไหว้พระขอพรอะไรหรือเปล่า หนึ่งไม้เท้านะคะห้าถ้วย อ่ะ เนี่ยคิงดาบจะออกละมีคนที่อายุแตกต่างกับคุณด้วยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะหมอว่าทำไมน่ะไพ่มันมีแต่ก้มหน้าก้มหน้าเศร้านะคะหรือเสียใจอะไรบางอย่าง หมอว่าเขาก็นึกถึงคุณใจลึกๆเขาก็อยากกลับมา พูดมาทบทวนบางอย่างแต่เหมือนกลัวคุณไม่รับกลัวคุณไม่เอา นะคะบางคนมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจานะคะที่ตรงและแรงเกินไป นะคะหรือบางคนตัดกันไปด้วยอารมณ์หรือไม่เขาก็คิดว่าคุณไม่ไม่รับเขาแล้วเพราะว่าเขาอาจจะ ทำสิ่งแย่ๆก็ได้ให้กับ ให้กันและกันหรือเปล่านะคะหรือมีคนทำ เขาอยากเดินหน้ากับคุณอยู่นะคะตรงนี้นะอืม เนี่ยเรื่องสามเศร้านะคะเขามา หมอขอดู action บ้างแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงธาตุน้ำในหัวข้อนี้นะคะ ที่เงียบไปนิ่งไปเนี่ย เขาคิดถึงเราไหมเขาทำคือ ที่นิ่งไปเงียบไปเนี่ยนะคะมันจบกันไปแล้วหรือเปล่านะคะตรงนี้นะ แต่บางครั้งหมอว่าชาวธาตุน้ำมากกว่าที่อยากจะนิ่งไปแล้วเงียบไปแล้วพอแล้วนะ <laughs> ใช่ไหมนะคะจริงด้วยอ่ะอยากจะเงียบละอยากจะนิ่งละอยากจะเก็บความรู้สึกไว้กับตัวเองพอละไม่อยากจะแบ่งใจให้ใครละ นะคะกอดรัดความรู้สึกตัวเองดีกว่านั่นน่าจะเป็นธาตุน้ำ Wheel of Fortune นะคะ คิงถือไม้เท้า หมอว่าชาวธาตุน้ำช่วงนี้ปลงได้ปล่อยวางได้นะคะ คิดอะไรได้หลายอย่างละ อืมไม่ตามใครแล้วด้วยและเหนื่อยนะคะหนึ่งเหรียญ ธาตุน้ำช่วงนี้ The Lover มีเสน่ห์นะคะมีคนมารู้สึกดีกับคุณนะคะตรงนี้ แต่ตัวเรามากกว่าที่เริ่มรู้สึกอ่าอยากจะโฟกัสเรื่องเรื่องของตัวเองพักเบรกพักใจนะคะแต่ถ้าถ้าเข้ามาจริงๆเขาคุณต้องดูว่าเขาพร้อมหรือเปล่านะคะเขา มั่นคงกับเราไหมเราต้องดูนานนิดนึงเพราะว่าคุณเหนื่อยกับอะไรมาเยอะนั่นแหละค่ะอยากได้นี่แหละอยากให้มันชัดเจนที่สุด นะคะตรงนี้ไพ่ The World นะคะ เนี่ยหมอว่าควีนเหรียญคุณไม่ทำอะไรละน่าจะทำมาเยอะแล้วนั่งบนบัลลังก์ของเราอยู่อย่างสงบอยู่อย่างเงียบๆโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำซะมากกว่าถามว่าเหรียญมีค่าไหมเหมือนความรักคุณก็นึกถึงนะแต่ อาจจะอยากได้อะไรที่มันเคลียร์นะคะชัดเจน หมอว่าคุณมีเสน่ห์และมีคนมารู้สึกดีมาคนมาชอบแต่ตัวเรามากกว่าที่ไม่ได้กระตือรือร้นมากมายเพราะว่าเราเจ็บมาเยอะเราเคยคาดหวังมาก่อนเราเคยทุ่มเทมา หมอว่าคุณก็คือดูกันไปซะมากกว่าถ้าใครจะเข้ามาชีวิตช่วงนี้ก็มีความสุขดีแต่หมอว่า เขามากกว่าที่จะกระตือรือร้นนึกถึงคุณ นะคะอยากอยากเหมือนเดิมอยากวนกลับมาเนี่ยค่ะอยากมาเคลียร์ใจกับคุณมากกว่า แต่พอคุณนิ่งเริ่มนิ่งเริ่มเงียบเขาก็เริ่มที่จะกระตือรือร้นมากกว่าหมอว่า หมอขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำนะคะ แต่ก่อนที่จะนิ่งเงียบคุณก็คงเคยพยายามทุ่มเทมาหมดแล้วล่ะหมอว่านะคะ ไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า หนึ่งถ้วยนะคะ อืมหกถ้วย สิบถ้วย คิงถือถ้วยเดอะซัน สเตนนะคะ Temperance โอเคค่ะคือหมอ หมอมินจะพูดอย่างนี้นะคะว่า คนเก่าๆพยายามเข้าหาคุณสำหรับบางคนหมอเห็นเป็นอย่างนั้นนะคะ เนี่ยอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่แต่ตัวเรามากกว่าที่เราอยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลง ในรูปแบบใหม่ๆนะคะหนึ่งดาบคือไพ่สุดท้ายของใบที่สิบวางอยู่ตรงนี้หมายถึงความชัดเจนที่คุณอยากได้ ไม่ใช่ไปๆกลับๆอยู่อย่างนี้แล้วไม่มีอะไรให้เราไม่ได้มีความมั่นคงไม่ได้มีเราอยากได้ครอบครัว อยากได้ความมั่นคงอยากได้ความเติมเต็มนะคะอยากได้สิ่งที่ดีๆและมีความสุขและอบอุ่นถ้ากลับมาคุณต้องชัดเจนคุณว่าอย่างนั้นนะคะช่วงนี้เหมือนคุณอยากอยู่เงียบๆนิ่งๆโฟกัสในสิ่งที่คุณจะทำมีสติมากขึ้นทบทวนอะไรได้หลายอย่าง นะคะตรงนี้นั่นแหละธาตุน้ำ ที่เงียบๆหายๆไปเดี๋ยวกลับมาคุณไม่ได้อยากได้แบบนี้คุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนนะคะไพ่อาจจะบอกอย่างนั้นนะแต่ถ้าที่เงียบนิ่งหายไปหมอว่ามีโอกาสที่เขาจะทักกลับมาบางท่านแต่ตัวเรามากกว่าที่เริ่มจะคิดและทบทวนได้ว่าจะเอายังไงเราไม่อยากได้รูปแบบนี้เพราะเราก็สตรองแล้วนะคะเข้มแข็งแล้วมั่นคง นะคะตรงนี้มีเสน่ห์ด้วยนะนะคะไพ่พระขึ้นตั้งสองใบคุณรู้สึก เออนะคะมีสติสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับตัวเองสบายใจก็ทำนะคะ ตรงนี้เพราะเราก็ต้องคนเพราะเราทุกคนอยากได้อะไรที่มันชัดเจนกับเราเพราะเราก็มีเป้าหมายของเราถูกไหมคะไม่ใช่ไปไปกลับๆอยู่แบบนี้แล้วไม่มีอะไร นะคะที่ดีขึ้น ขอบคุณมากมายนะคะธาตุน้ำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะสวัสดีค่ะ